สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ มาพ้อกันอีกแล้วครับ เช้าๆ อากาศกำลังสดใสพี่น้อง บ่ได้ลงคลิปโดนครับ ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยกัน พ้อกันกับดอกไม้งามๆ สาววึงครับผม ดอกงอนไก่แน่ หลายๆ ดอกครับผม ฝนตกมาแน่ก็สิมีผลหมากรากไม้ เฮาก็สิเจริญเติบโตแน่ครับ กำลังเกิด กำลังงาม เดี๋ยวสิถ่ายพืชผักสวนครัว มื้อนี้ผัดผักปลอดสารพิษ พี่น้องสิถ่ายให้เบิ่งครับผม บ่มีหยังถ่ายให้พี่น้องเบิ่งดอก อัปเดตสถานการณ์แหน่จักหน่อยครับ ผักอีเลิศก็งามงามเลยพี่น้อง กำลังแบบว่า แตกใบอ่อนงามๆ ครับ ถืกฝนแน่ ฝนกับฝนมาแปลกๆ ดอก ฝนพายุดอกพี่น้อง งามแฮง บักยมกะดกหลายเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งติล่ะพี่น้อง ดกคักดกแน่อีหลีครับ ถ่ายให้เบิ่ง เก็บเอาไปกินแหน่เด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งติล่ะ ฝนตกมาก็อุดมสมบูรณ์คักครับ บักยม บักยมแซ่บเด้อพี่น้อง โอ้ ง่าสูงๆ มันก็ดกดก เต็มง่าอยู่ครับ สาววึงก็ว่าสิเอาไปดองอยู่ครับ มันหลายแฮงคักโพด
แกงมันก็สิแกงก็
สิให้เบิ่งไก่น้อย ภารกิจเพิ่นแต่เช้าครับ ชุดสาม ชุดหนึ่งชุดสองก็ใหญ่ไปแล้วล่ะพี่น้อง อันนี้ก็ชุดสี่นี่กำลังตาฮักตาแพง กำลังงามๆ ครับ เบิ่งแยงกันไปครับผม สวนพริกแม่ติ๋มชวนหิวครับ มื้อนี้มาอัปเดตสวนผักให้เบิ่งนะพี่น้อง บ่มีหยังหลายดอกครับ ย้านพี่น้องคิดฮอดกัน มะเขือกำลังงามครับ มะเขือกรอบเด้อพี่น้อง เขือขาวเขือกรอบแล้วครับ แม่ติ๋มชวนหิวก็ปลูกไว้หลายต้นอยู่ครับ 10 กว่าต้นอยู่ นี่ผักปลอดสารพิษเด้อพี่น้อง นี่ก็บักถั่วงามๆ ครับ ถั่วฝักยาว ฝักยาวกรอบมาแล้วครับ กำลังงามพี่น้อง กำลังแตกยอดครับ เดี๋ยวถ้าออกหน่วยออกฝักมาสิถ่ายอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้อง นี่อีกฝั่งหนึ่งครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่ง ผักลอยฟ้าครับผม งามแฮง มะเขือแล้วครับ กำลังงามๆ ปลูกผสมผสานกันไปครับ สวนกล้วยหอมเฮาก็กำลังงาม เฮ็ดพื้นที่ให้ไก่น้อยเล่นครับผม ก็เล่นอยู่แถวนี้แหละ ปลูกซุแนวแล้วครับ พู้นละ เดี๋ยวสิเอาหน่วยกล้วยเบิ่งพี่น้อง กล้วยหอมครับ งามๆ ต้นแคแน่ บอนแน่ ทูนหวานแน่ครับ มีครบเบิด อันนี้ก็ต้นผักชีที่ว่าสุดนั่นแหละครับ ยังบ่ทันได้เบิด มันแตกเรื่อยๆ พี่น้อง แตกให้ออกมาให้กินเรื่อยๆ ครับ ปลอดสารพิษ นี่ก็ผักปังกำลังงามๆ มีแต่ยอดอ้วนๆ เด้อพี่น้อง กินกับป่นกับแจ่วไปครับ นี่อีกฝั่งหนึ่งครับ เป็นดอกแล้วเด้อพี่น้อง ถั่วแม่ติ๋มชวนหิวครับ ออกดอกแล้ว งามๆ เลยครับ อีกจักหน่อยก็มาเก็บไปกินเด้อพี่น้องเอ้ย กำลังออกดอก กำลังงามครับ ดอกสวยๆ เดี๋ยวก็เป็นหน่วยแล้วครับ กำลังงามพี่น้อง เฮ็ดข้างให้อย่างดี เนี่ยที่จะให้เบิ่งครับ แม่ติ๋มชวนหิวกำลังกาผักลอยฟ้าอยู่ครับ เฮ็ดเป็นฮ้านเด้อพี่น้อง ข้างล่างก็เป็นบอนหวานที่ว่าแม่ติ๋มชวนหิวที่ว่าเฮ็ดคลิปให้เบิ่งที่ว่าลาบบอนหวานแทนเทาล่ะครับ กำลังงาม ผักบุ้ง ผักบัวบกเนาะ ผักนอกบ้านเฮาล่ะครับ กำลังงาม กำลังแตกพี่น้อง แต่ว่าทางเทิงเป็นฮ้านนี่ผักชีครับ ชีจีน ช่วงผักกำลังแพงนะพี่น้อง ปลูกกินเองครับ ปลอดสารพิษครับ ต้นหอมกำลังขึ้น ขึ้นช้าแหน่จักหน่อยนะพี่น้อง นี่ก็ผักชีลาวครับ ชีลาวงามๆ ไปอ่อม อันนี้ผักกาดหินบ้านเฮากับแม่ติ๋มก็รื้อออกไปแล้วครับ เอาไปกินต้นอ่อนๆ เดี๋ยวสิถ่ายบักพริก ผักอีตู่แน่ครับ อันนี้ก็เฮ็ดฮ้านเบิดนะครับ ปลูกนำดินบ่ได้กินดอกแม่ติ๋มว่า หูเสือครับ โหระพา มีฮอดต้นบักกูดเด้อพี่น้อง เบิ่งสิให้เบิ่งบักพริกครับ ต้นน้อยๆหนึ่งแต่ว่าหน่วยงามแฮง มีแต่งามๆครับ ต้นอีกฮ้านหนึ่ง ยังบ่ทันได้ลงผักดอก กำลังเฮ็ดแล้วครับผม เบิ่งบอนหวานพี่น้อง มันอยู่แต่ล่าง สาวหวึงทันได้มาอยู่ครับผม เป็นยากนำไก่นำกาเพิ่น วันหยุดครับ อ้อยดำแน่ ต้นแคแน่ ต้นแคกำลังออกยอดออกดอกงามๆพี่น้อง กล้วยมีกินตลอดครับ นี่กำลังเฮ็ดฮ้านใหม่ เฮ็ดฮ้านให้บอระเพ็ดครับ เฮ็ดเป็นฮ่ม ไว้ให้ไก่น้อยอยู่ครับ <laughs> กำลังเป็นตาฮักตาแพงพี่น้อง พาไปเบิ่ง ใส่เบิ่ง เฮ็ดหยังกันน้อ อันนี้ครับ ชุดล่าสุดครับ ชุดน้อย
สำนักงานมันบ่แม่น หัวหน้าสมภารเราบ่ได้จังซี่
กำลังเป็นตาแพงครับ
โอ้ย ยังสิบ่ฮู้เรื่อง
พริกใหญ่ต้นเก่าครับ ออกจนกินนำบ่ทันนะพี่น้อง ออกคักออกแน่ดี เจ็บก็เจ็บดุส่ำนี้ครับ แต่ว่ายังออกหลาย แต่ต้นเนี่ยเผ็ดพอดี มีแต่หน่วยงามๆครับ กินกับลาบกับก้อยเฮา คำละหน่วยละหน่วยพอดีครับ
วันที่ 1 เดี๋ยววันที่ 1 วันที่ลงเก้าหรือลงไสของตลาด
โอ้ย งามแฮง มาเด้อ มาเด้อ มาเก็บบักพริกไปอยากไว้กินเด้อพี่น้องครับผม ต้นนี้ก็เป็นไก่ใหญ่ครับ ไก่แม่พันธุ์บัดละ เฮ็ดตัวงามครับ ไก่ตี มันพ่อพันธุ์ มื้อนี้ก็รุ่นกำลังงามครับ รุ่นกำลังพอดี ตึ๊กกึ๊ อันนี้ก็เป็นทูนนะพี่น้อง ทูนที่แยกมาปลูกแล้วครับ กำลังงาม กินกับตำส้มบักหุ่งนี่ครับ ปาดกินสดได้เลยครับตัวนี้ แต่ตัวนี้เป็นบอนหวานครับ บอนหวาน เอาไปเฮ็ดแทนลาบเทา แยกออกมาปลูกกำลังงามครับ ทั้งบอนทั้งทูนนะครับ ปลูกร่วมกันเบิด ผักบุ้งแน่ครับ ยอดกำลังอวบๆงามๆ ไว้ผัดไว้ นี่ก็หมากลิ้นไม้ครับ ต้นน้อยๆกำลังแตกออกมา กำลังแตกยอดครับ อันนี้ก็บอน ต้นแคตัดออกตัดแต่งแหน่จักหน่อยครับ ป่าบักเขือ ออนซอนบักเขือเด้พี่น้อง แม่ติ๋มชวนหิวปลูกไว้กำลังงามครับ เดี๋ยวบ่าวธรสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อพี่น้อง ขึ้นไปเล่นเฮ็ดหยัง ง่าบักพริกจะหักเบิดแล้ว ลงมา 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 เนี่ยครับ ดื้อ มื้อนี้แม่ติ๋มชวนหิวกะสิลาบหมูสู่กินครับ น้ำตกหมูล่ะครับพี่น้อง ป๋าหำสายเป๋เพิ่นจัดให้คือเก่าครับ กับข้าวเช้าเฮามื้อนี้ครับพี่น้อง
มาแกมเลย
ย่างเรียบร้อย แม่ติ๋มชวนหิวกำลังสิซอย
ทำเวลา ทำเวลา
ลาบน้ำตกว่าซั่น เมนูมื้อนี้ครับ ฝีมือแม่ติ๋มชวนหิวคือเก่าครับ
สวัสดีค่ะ พ่อแม่พี่น้อง
เพิ่นยากครับ วันหยุด วันหยุดเพิ่นก็ยากแต่นำ
อาหารไก่
ลูกเจี๊ยบเพิ่นนี่แหละครับ
ลูกเจี๊ยบน้อย ใหญ่เบิดแล้ว
อันนี้รุ่นที่ว่าถ่ายให้เบิ่งครับ 1 2 นะครับ อยู่นำกัน
ใหญ่เบิดแล้ว
3 4 ก็เล่นอยู่ทางนอกมาครับ ถ่ายให้เบิ่งว่าหั่นล่ะพี่น้อง กินหญ้ากินอาหารอยู่ครับ
กินหญ้ากินอาหาร
หม่องนอนเพิ่นก็จังซั่นล่ะครับ นอนกลางมุ้งพุ้นเด้อพี่น้องเอ้ย
นอนกลางมุ้ง
<laughs> นะ สาวเบิ่งมันก็สิไปซอยแม่ติ๋มชวนหิวเฮ็ดกับข้าวกับน้ำยามเช้าครับผม ก็สิได้กินข้าวกินน้ำ ก็ได้แยกย้ายกันพักผ่อนครับ ต่างคนก็ต่างภารกิจไปพี่น้องเอ้ย 3 กับ 4 ก็สิปล่อยออกมาทางนอกจังซี่นะครับ ก็สิบ่ดื้อ บ่ดื้อปานใด แต่ 1 2 น่ะปล่อยบ่ได้ครับ เพ่นพ่าน เป็นหยังน้อเพิ่นเอ้ย <laughs> ขี้ดื้อหน่อย เรียบร้อยครับพี่น้อง กับข้าวเช้าเฮามื้อนี้ครับ น้ำตกครับ มีทั้งแบบเลือดกับบ่เลือด โอ้ย โรยหน้าบักพริกกับบักพริกปลอดสารพิษนั่นเลยครับ แม่ติ๋มชวนหิวปลูกไว้นะครับ ผักมีสี่ใบเฮา โอ้ ผักชีแหน่ อีเลิศแหน่ครับ โหระพา แตงกวาครับ
แตงกวา
ผักหนอกเฮาก็ลบๆอยู่
เนาะ
ซามันน้อย
ซิมๆเบิ่งซ้อนๆน่ะ ซิมเบิ่ง
มีแต่ปลอดสารครับ 100% นะครับ
ซิมโลด
แต่ละซ้อน
ปลาว่าซิมโลดซั่น ปลายังบ่ทันถึงปลาว่า
ถึงปานใดเราบ่ค่อยอยากออก คือเอาหำ
มากินข้าวเช้าแซ่บๆนำกันเด้อพี่น้อง กับน้ำตก
โอ้ ใส่เลือดบ่ตัวนี้
บ่ ซิมแล้วก็แล้วดอก
เอา เดี๋ยวให้สาววึงซิมให้เบิ่งครับ
สาววึงซิม
ข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะพี่น้อง
เนาะ โอ้ ข้าวเหนียว เดี๋ยว
สาวเวิง
แซ่บ
ถ้วยบักพริกดิบไปใส่จักหน่อยเนาะ เอ้ย เป็นได
แซ่บปานเนาะ
ฝีมือแม่ติ๋มสวนหิวแซ่บคือเก่าครับ
ตัวนี้
มากินข้าวเช้านำกันเด้อพี่น้อง ข้าวเช้าแซ่บๆครับ
พ่อแม่พี่น้อง ผักเต็มตัวเลย
น้ำตกว่าซั่น
บ่ได้ไปหาอยากหากินเนาะ
บ่ได้ไปเลยครับ ช่วงนี้ ปลาหำกะยาก พ่อพันธุ์กะยากครับ สาววึงกะบ่ว่าง แม่ติ๋มกะงานหลายครับ งานบ้านงานเฮือนเรานี่ล่ะ สำหรับคลิปนี้กะบ่มีหยังหลายเด้อพี่น้อง
ไม่หยังหลาย ถ่ายให้พ่อแม่พี่น้อง
ถ่ายอัปเดตสถานการณ์ให้เบิ่งครับ
แม่น พ่อแม่พี่น้อง
ผักมีสี่ใบครับผม
แม่น
กับข้าวมื้อนี้กะน้ำตกนะครับ
แซ่บๆเด้อ ขอบคุณหลายๆที่เนาะ เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาววึงเด้อกับทีมงานเด้อ
ครับ กดไลค์ กดติดตามให้
บ่าวธร บ่าวธรเด้อ
ช่วงนี้ก็มาเรื่อยๆครับ ผู้ติดตามก็ขึ้นมา
ขอบคุณหลายๆจ้า
หลายเติบแล้วพี่น้อง
สาววึงก็สิแวะไปเยี่ยมบ้านคือกันนั่นล่ะพ่อแม่พี่น้อง
ครับ ให้กำลังใจกันและกันไปครับ สู้กันไปครับผม เบิ่งแยงสุขภาพหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้แฮ่งสถานการณ์บ้านเมืองเฮาบ่ค่อยจะดีปานใดครับ
ดูแลสุขภาพกันเด้อ
เบิ่งแยงสุขภาพเจ้าของครับผม ความเป็นห่วงเป็นใยจากทีมงานบ่าวธร
เนาะ
อีสานเนี่ยครับ
บ่สุขุสุขคนละจ้ะ
สำหรับคลิปนี้ก็สิขอไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง
เนาะ เอาไว้ให้ครับพ่อแม่พี่น้อง
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณ
หากินข้าวเช้านำกันครับ โอ้ เป็นตาแซ่บแฮง เบิ่งครับ มีทั้งเลือด
ใส่เลือด บ่ใส่เลือด
โอ้ย แซ่บๆ แซ่บๆ นำกัน